สวัสดีครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับพ่อใหญ่ครับ งวดที่ผ่านมามีครับพ่อใหญ่แกก็ เล่าถึงตัวเลขครับคือเลขเก้าสิบ หลังจากที่ถือเลขแล้วครับ หลังจากที่เลขออกแล้ว พ่อใหญ่เพิ่นมาฝัน ทุกงวดที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็ช่างครับทุกงวด พ่อใหญ่เนี่ย แกจะเป็นคนที่ว่าไม่ซื้อเลขเลยสักบาท คนที่ซื้อเลขก็คือไทบ้านลูกหลานของเราครับเป็นคนที่ซื้อเลข หลังจากที่ว่าเลขออกแล้วไม่กี่วันพ่อใหญ่เพิ่นมาฝัน ฝันเห็นผู้เฒ่าคนหนึ่ง ในความฝันเนี่ยบอกว่า กล้าท้าทุกสำนัก กล้าท้าทุกสำนักเลย เป็นเลขคำนวณ อันนี้คือ ผีในเพื่อนเบา กับพ่อใหญ่ กล้าท้าทุกสำนักเลย ผีคำนวณเลข พ่อใหญ่ครับเราเป็นคนที่ว่าบ่มักเชื่อเรื่องผีสางนางไม้ แต่จริงๆเนี่ยคือ พ่อใหญ่เนี่ยคือแกก็ฝันเห็นผีนะบ่อยมาก แต่ในชีวิตจริงเนี่ย เราก็เป็นคนที่ว่าบ่มักเชื่อผีสางนางไม้อยู่แล้วแต่ก็มาเจอฝันแบบนี้ ยิ่งบ่เชื่อใหญ่เลย แล้วผู้ชายแก่ๆคนนั้นครับบอกว่า กล้าท้าทุกสำนักเลย เลขคำนวณของกูเนี่ย ถ้าหากว่ามันบ่เข้า มึงมาหากูเลย อันนี้คือคำพูดของพ่อใหญ่นะครับที่ว่าแกคุยกับผีในความฝัน แกก็เล่าให้ผมฟังแบบนี้แหละ บอกว่านะ กูกล้าท้าทุกสำนักเลยเลขคำนวณของกูเนี่ย แล้วก็เขียน เขียนซึ่งซึ่งเป็นเป็นกระดาษแผ่นกระดาษครับแผ่นใหญ่ๆ ซึ่งไม่มีตาไอ้ตาล่างดอก ก็เขียนเอาดินสอนี่แหละเขียน เขียนดำๆน่ะเขียนเลขคำนวณให้พ่อใหญ่ครับ เขียนเป็นเลขสามตัวนะไม่ใช่เลขสองตัวครับเขียนเลขคำนวณให้พ่อใหญ่สามตัวเลขที่ว่าพ่อใหญ่แกแกเห็น คือ เลขหกมันอยู่หลักร้อย เลขสามนี่คือมันอยู่หลักหน่วย นี่คือเห็นชัดๆเลยนะเลขหกมันอยู่หลักร้อยเลขสามมันอยู่หลักหน่วย นี่คือแกเขียน ตอนแรก ผีเป็นคนเขียน หกอยู่หลักร้อยเลขสามอยู่หลักหน่วยแล้ว บอดนอ่ะ แกก็จับ ดินสอน่ะมาเขียนตรงกลางเป็นเลขศูนย์ สักพักหนึ่ง มาเขียนเป็น เลขหนึ่ง อีกสักพักหนึ่ง มาเขียนเป็นเลขเก้า เลขที่ว่าพ่อใหญ่แกเห็นน่ะในความฝันที่ว่าผีน่ะบอกว่าเลขคำนวณของกูเนี่ยกล้าท้าทุกสำนัก คือเลขหกศูนย์สาม หกหนึ่งสามและก็หกเก้าสาม นี่คือเลขที่ว่าผีเขียนเลขแล้วก็บอกกันว่า กูกล้าท้าทุกสำนัก อันนี้คือเป็นคำพูดของผีเลยบอกกับพ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่เล่ากับเป็นคนที่ว่า ในความฝันแกก็ไม่เชื่อในชีวิตจริงแกก็ไม่เชื่อเรื่องผีสางนางไม้เท่าไหร่ ยิ่งมาเจอผี คุยๆแบบนี้เนี่ย พ่อใหญ่ครับแกก็ไม่เชื่อเลยล่ะแต่ว่าบัดพ่อตื่นขึ้นมาแล้วพ่อใหญ่กลับมาจดเลขไว้กลับมาเขียนเลขไว้แล้วก็เอาไปบอก ญาติไอ้ลูกหลานของเรา นี่ครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ด เป็นเลขฝันของพ่อใหญ่ ฝันประมาณนี้ครับฝันสั้นๆฝันไม่ยากหรอกฝันเห็นผีผู้เฒ่าคนหนึ่ง จู่ๆก็มาบอกว่ากูกล้าท้าทุกสำนักเลย เลขคำนวณของกู อาจเป็นผีนะแล้วก็เขียนเลขหกอยู่หลักร้อยสามอยู่หลักหน่วย แล้วก็มาเติมที่หลังก็คือมาเติมเลขศูนย์มาเติมเลขหนึ่งมาเติมเลขเก้าซึ่งก็เป็นเลขหกศูนย์สาม หกหนึ่งสาม หกเก้าสามนี่คือตัวเลขที่ว่า พอไงครับเราเห็น แต่เรามีนาเบิงถ้าหากว่าเราชอบเราก็จดไว้ครับเพื่อเปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทางแต่ถ้าหากว่าห้ามบ่มักก็ไม่เป็นไรก็แค่แล้วแต่ว่าเราจะ ใส่ดุลพินิจ แต่ที่สำคัญครับอย่าลืมไปตัดเล่นนะเหมือนงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ แกก็บอกเก้าสิบมันก็ออกทั้งหกสิบด้วยเห็นไหมครับ ถ้าหากว่าบางคนเนาะ เลือกแล้วว่าอู้เลขเนี่ยมันเป็นตามามันเป็นตางามเฮากะลองพิจารณาเบิ่งกันเลยครับว่าอู้เลขเนี่ย เฮากับสิเป็นตาสื่อแท้ก็ลองจดไว้เพื่อเปรียบเทียบ แต่ถ้าเฮาบ่มัก เฮาก็ลอง ลอง จดไว้ซื่อๆนะครับแต่ถ้าเราชอบ เฮาก็บ่ต้องซื้อก็ได้แต่ว่าเอาให้เปรียบเทียบก็พอ ทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่สามารถรู้ได้ครับว่าเลขมันจะออกตัวไหน แต่ที่สำคัญครับผมก็ได้แค่เอาแนวทางของตัวเลขความฝันของแต่ละคนครับมาเล่าให้ทุกได้ เปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างครับก็ต้องใส่วิจารณญาณครับในการรับชม เพราะว่าการซื้อลอตเตอรี่เนี่ยบางที ซื้อไปครับก็ใช่ว่าเราจะถูกนะ มันขึ้นอยู่กับดวงขึ้นกับโชคของเขาเหมือนกันเนาะแต่ว่าความฝันของพ่อใหญ่ครับ แกเป็นคนที่ว่าเป็นคนที่ว่าไม่ซื้อเลขนะเป็นคนที่ว่าไม่ซื้อเลขเลยแหละ แล้วแกก็ มักฝันดุ แต่ในความฝันแกก็ไม่เชื่อนะว่าผีสางนางไม้ในชีวิตจริงแกก็ไม่เชื่อผีสางนางไม้เหมือนกัน ถ้าหากว่าคนเฮาเชื่อเรื่องเลขเชื่อเรื่องความฝัน ป้านี่รวยแล้วล่ะ อันนี้คือเรื่องจริงครับแม่นว่าบางเทื่อก็คือเรื่องจริงเหมือนกันเพราะว่าคนถ้าหากว่าคนไม่เชื่อเนี่ยบางเทื่อก็บ่เชื่ออีหลีเด้ครับต่อให้ฝันแม่นขนาดไหนก็ไม่เชื่ออยู่ดี แต่ว่าพ่อใหญ่เนี่ยเล่าฝันเนี่ยแกก็ฝันแม่นมาหลายงวดติดเหมือนกันนะแต่ก็ยังไม่เชื่อเหมือนเดิม ครับกะบ่เป็นหยังครับคนเฮาบางเทื่อก็ ไม่เชื่อมันก็ห้ามกันไม่ได้เนาะว่าให้เราเชื่อทั้งๆที่ว่าแกก็ฝันแม่นมาหลายงวด ประมาณนั้นครับ แต่แกก็ยังพูดเสมอนะ คนเฮาน่ะถ้าหากว่าฝันแม่นเพราะว่าน่ะมันรวยแล้วแต่ก็จริงนะแกก็แกเป็นคนฝันแต่ก็แกก็ไม่ซื้อไงแม่นบ่ถ้าหากว่าแกฝันแล้วแกซื้อบ่แน่ป่านนี้แกอาจจะ มีกระตั้งแล้ว แต่ก็ดีครับ ไม่ซื้อก็ก็ดีครับแค่ฝันแล้วก็เอาแนวทางมาเล่ามาแบ่งปันก็พอ บางเทื่อครับบ่ฮู้กันเนาะว่าคนเฮาฝันแบบนั้นซื้อแบบนั้น ว่าจะซื้อตัวใดคนเฮาน่ะมีร้อยคนฝันร้อยแบบฝันได้เลขร้อยตัว สรุปว่า มันจะต้องมีสักหนึ่งคนล่ะที่ว่าฝันแม่นแม่นบ่ครับคนเฮาร้อยคนจะฝันเหมือนกันฝันแม่นทั้งร้อยคนเนี่ยคือมันเป็นไปไม่ได้เหมือนคำบอกของพ่อใหญ่นั่นแหละ พ่อใหญ่นี่คือหมายถึงว่าคือแกก็แก่แล้วครับ แกก็อายุแกก็ซื้อใหญ่พอดี ก็เลยเอิ้นพ่อใหญ่จังซี่นะครับ ลองพิจารณาเบิ่ง แกบอกความฝันให้ผมฟังน่าจะประมาณสักเกือบสองปีได้บ้างครับสองปีละแต่แกก็ บ่ได้บ่ได้เงินดอก เพราะว่าแกก็ไม่ซื้อแต่ว่าแกได้เงินจากลูกหลานนะเวลาซื้อเลขถูกลูกหลานก็จะเอาให้ยิบยื่นให้ซะนะแต่ส่วนใหญ่ครับมันก็จะมีคนหลายประเภทเนาะหนึ่ง ก็ ใส่เงินแน่บางคนก็บ่ใส่เงินแต่ว่าพ่อใหญ่ครับเราเป็นคนที่ว่าบ่มักบ่มักใส่เงินสินะแกก็มีแกก็เก็บไว้เก็บไว้ เนี่ยพอแต่ค่าซื้อสูบยา ซื้อยาสูบไหม เอาเป็นว่าครับหนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดก็ลองมืออะไรความฝันของพ่อใหญ่ สู้ที่ยางครับเป็นเพียงแค่แนวทางผมก็นำเสนอความฝันให้ทุกคนไว้เป็นทางเลือก ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดขอให้ทุกคนครับโชคดีหมานถูกลอตเตอรี่ทุกคนครับผม